Hola, bienvenidos a la Casa del Español for Thai สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆ และผู้ที่สนใจทุกท่านสู่ห้องเรียนภาษาสเปน ที่เรียนง่ายได้ด้วยตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนการออกเสียงในภาษาสเปนกันนะคะ โดยที่พี่ๆจะแบ่งเรื่องของการออกเสียงเป็น ห้า คลิปวิดีโอด้วยกันค่ะ สำหรับการออกเสียงในภาษาสเปนนั้นเราจะเรียกว่า Pronunciación de los sonidos del español สำหรับในวันนี้เราจะนำเสนอกันเป็นตอนที่หนึ่งค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมารู้จักกันก่อนค่ะว่าเสียงในสระของภาษาสเปนนั้นมีอะไรบ้าง เพื่อที่เวลาเรานำออกไปผสมกับตัวพยัญชนะแล้ว จะให้เสียงออกมาเป็นแบบไหนนั่นเองนะคะ สระในภาษาสเปนเราเรียกว่า las vocales ค่ะ และนี่ก็คือสระทั้งห้าตัวในภาษาสเปนค่ะ เหมือนกับในภาษาอังกฤษเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ขอย้ำนิดนึงนะคะว่าตอนนี้ขอให้น้องๆลืมการออกเสียงแบบภาษาอังกฤษไปก่อนค่ะ เราจะมาเริ่มต้นกันใหม่พร้อมกันนะคะ สำหรับเสียงสระทั้งห้าตัวจะออกเสียงว่า R A E O U อีกครั้งนะคะ R A E O U สระทั้งห้าตัวนี้เราเรียกว่าเป็นสระเดี่ยวค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเจอสระตั้งแต่สองตัวขึ้นไปจะมีวิธีการอ่านทั้งแบบสระผสม ก็คือเอาสระสองตัวมาผสมกัน หรืออาจจะอ่านแยกกันทีละตัวก็ได้ค่ะ ตรงนี้พี่ๆจะทำคลิปการแยก เพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องการออกเสียงให้อีกทีนะคะ แต่ตอนนี้อยากให้ทุกคนจำเสียงของสระทั้งห้าตัวให้แม่นก่อนนะคะ คราวนี้ล่ะค่ะ เราจะลองนำตัวพยัญชนะที่เราเรียนไปในคลิปที่ผ่านมา มาผสมกับสระทั้งห้าตัวกันก่อนค่ะ แล้วเราลองฝึกออกเสียงไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้พี่ๆจะคัดเลือกเฉพาะตัวพยัญชนะที่เมื่อนำไปผสมกับสระแล้วจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่าในภาษาสเปนนั้นพยัญชนะบางตัวเขาจะมีความพิเศษ โดยจะมีเสียงที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับสระที่นำไปผสมค่ะ ฟังแล้วเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่เนาะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้พี่ๆขอเริ่มต้นด้วยตัวพยัญชนะดังต่อไปนี้ค่ะ B D F L M และ N นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พยัญชนะตัวแรกของเราค่ะ คือตัว B สำหรับตัวอักษร B จะมีเสียงเป็นเสียง B เทียบเสียงแล้วจะคล้ายเสียงบอใบไม้ใช่ไหมล่ะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อนำมาผสมกับสระทั้งห้าแล้ว ลองฟังเสียงกันดูดีๆนะคะ ว่าจะได้เสียงดังต่อไปนี้หรือเปล่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราตั้งใจกันนะคะ บา เบ บี โบ บู ฝึกออกเสียงไปพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ บา เบ บี โบ บู ไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย พยัญชนะตัวต่อมาค่ะ ตัว เด สำหรับตัวอักษร เด จะมีเสียงเป็นพยัญชนะ เป็นเสียงเดคล้ายกับเสียงดอเด็กนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อนำมาผสมกับสระทั้งห้าแล้วจะได้เสียงดังต่อไปนี้ค่ะ ดา เด ดี โด ดู ทางบ้านออกเสียงไปด้วยกันนะคะ อีกทีหนึ่งนะ ดา เด ดี โด ดู ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูพยัญชนะตัวต่อมากันเลยค่ะ F สำหรับตัวนี้จะมีเสียงเป็นเสียงเฟเฟคล้ายกับเสียงฟอฟันกันเลย เอ่อ เมื่อนำมาผสมกับสระทั้งห้าแล้วจะได้เสียงดังต่อไปนี้นะคะ ฟา เฟ ฟี โฟ ฟู ลองฟังกันอีกครั้งนะคะ ฟา เฟ ฟี โฟ ฟู เอาละค่ะ เราจะมาต่อกันด้วยตัวพยัญชนะต่อมาเลยนะคะ เอเล่ค่ะสำหรับตัวเอเล่เนี่ยจะมีเสียงเป็นเสียงเล คล้ายกับเสียงลอลิงเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อนำมาผสมกับสระทั้งห้าแล้วจะได้เสียงดังต่อไปนี้นะคะ ลา เล ลี โล ลู ทางบ้านอย่าลืมออกเสียงไปด้วยกันนะ ลา เล ลี โล ลู พยัญชนะตัวต่อมาค่ะ เอเม สำหรับตัวอักษรตัวนี้นะคะจะมีเสียงเป็นเสียงเม คล้ายกับเสียงมอม้าเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อนำมาผสมกับสระทั้งห้าตัวแล้วจะได้เสียงดังต่อไปนี้ค่ะ มา เม มี โม มู อีกครั้งนะคะ มา เม มี โม มู เอาละค่ะ ตอนนี้มาถึงพยัญชนะตัวสุดท้ายของเราในวันนี้กันแล้ว เป็นตัวเอเน่ค่ะ สำหรับตัวอักษรตัวนี้นะคะ จะมีเสียงเป็นเสียงเน คล้ายกับเสียงนอหนูเลยใช่ไหมเอ่ย เมื่อนำมาผสมกับสระทั้งห้าตัวแล้ว จะได้เสียงดังต่อไปนี้นะคะ นา เน นี โน นู อีกครั้งนะคะ นา เน นี โน นู ตอนนี้คิดว่าน้องๆคงออกเสียงกันคล่องแล้วล่ะค่ะ คราวนี้เรามาลองผสมเป็นคำกันดูบ้างนะคะ และฝึกอ่านออกเสียงไปด้วยกันค่ะ ค่ะ มาเริ่มจากคำง่ายๆกันก่อนนะคะ เอ่อ พี่ปออยากให้น้องๆเนี่ยอ่านให้คล่องก่อน จึงยังไม่ได้พูดถึงการลงเสียงหนักเบามากนักค่ะ แต่ทั้งนี้ถ้าสังเกตดูดีๆ พี่ปอก็จะขีดเส้นใต้สีเขียวเอาไว้ตรงพยางค์ที่ต้องออกเสียงหนักไว้ด้วยนะคะ มาดูกันที่คำแรกกันเลยค่ะ คำนี้ มีการเขียนวิธีการออกเสียงไว้ให้แล้วเนาะ จะออกเสียงว่าโบดา ถ้าอย่างนั้นเราลองสะกดกันดูไหมคะ B O ได้เสียงโบ เด อา ได้เสียงดา รวมกันแล้วจะได้เป็นเสียงโบดา แต่ว่าดูตรงขีดเส้นสีเขียวไว้นะคะ จะมีการลงเสียงหนักที่โบ ทีนี้การลงเสียงหนักจะลงเสียงหนักมากน้อยยังไงกันดี ถ้าเราจะเปรียบเทียบกันดูกับเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยที่มีเสียงสามัญ เอก โท ตรี จัตวา พยางค์ที่ลงเสียงหนักในภาษาสเปนจะเทียบเคียงเหมือนกับการใส่ไม้ตรีลงไปค่ะ เพราะฉะนั้นจากโบจะออกเสียงเป็นโบนะคะ อีกทีนะคะ โบ อ่ะถ้าอย่างนั้นเราลองเอาคำมารวมกัน ลองออกเสียงกันดูอีกทีนะคะ จะได้เป็นโบดา โบดา สำหรับความหมายนะคะ แปลว่างานแต่งงานค่ะ มาดูคำที่สองกันเลยค่ะ สำหรับคำที่สองคำนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองสะกดกันดูเนาะ เด อู ได้เสียงดู พยางค์ถัดมาค่ะ เอเร อะ เอเรเนี่ยจะออกเสียงได้เท่ากับตัวรอเรือนะคะ ก็เหมือนกับรอเรือผสมกับสระอา เพราะฉะนั้นก็จะได้เสียงออกเป็นรา ทีนี้พอมารวมกันแล้วก็จะได้เป็นดูรา แต่ทีนี้ลองดูตรงที่ขีดเส้นสีเขียวไว้ด้วยค่ะ จะลงเสียงหนักที่ดูใช่ไหมคะ จำได้ไหมคะเมื่อสักครู่ พยางค์ที่ลงเสียงหนักจะเทียบเคียงเหมือนกับการใส่ไม้ตรีลงไป จากเสียงปกติดู จะได้เสียงเทียบเท่าได้กับคำว่าดู อ่า เดี๋ยวลองดูกันอีกทีนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเมื่อเรารวมเสียงกันดูแล้วจะออกเสียงได้ว่าดูระ อีกทีนะคะ ดูระ คำนี้นะคะจะมีความหมายที่ค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ ขึ้นอยู่กับประโยคค่ะ อาจจะแปลว่าแข็ง อย่างเช่น หินเนื้อแข็ง หรืออาจจะแปลว่ายาก อย่างเช่น ข้อสอบยากจังเลย หรืออาจจะแปลว่าทนทานก็ได้นะคะ สำหรับคำที่สามค่ะ คำนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองสะกดกันดูสิคะว่าจะได้ออกเสียงเหมือนกันหรือเปล่าเนาะ ตัว F ได้เท่ากับเสียง for ใช่ไหมคะ f f อ่า F E จะได้เสียงเป็น f ส่วนตัว N R จะได้เสียงเป็น นา รวมกันแล้วจะออกเสียงเป็น ฟีนะ แต่ทีนี้เช่นเดียวกันค่ะ ลงเสียงหนักที่ฟี การลงเสียงหนักก็คือเหมือนกับการใส่เสียงวรรณยุกต์ไม้ตรีลงไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นจากฟีจึงออกเสียงเป็นฟี ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองอควบเสียงออกพร้อมกันอีกทีนะคะ จะกลายเป็นฟีนะ อีกทีนะคะ ฟีนะ คำนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ มีความหมายหลายอย่างเช่นกันขึ้นอยู่กับประโยค ซึ่งถ้าเราใช้กับสิ่งของ มันก็จะแปลได้ว่าบาง เช่น ผ้าเช็ดหน้าผืนบาง ถ้าใช้กับคนจะบอกลักษณะรูปร่างของเอ่อของคนนั้นๆ อย่างเช่นเป็นคนรูปร่างผอมบางเป็นต้นนะคะ วันนี้เนี่ยอ่านกันเยอะเลยทีเดียว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ ตัวถัดมาค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองมาสะกดพร้อมกันเลยเนาะ เป็นตัว L L E L จะได้ออกเสียงเป็นลอลิงใช่ไหมคะ ลอลิงผสมกับสระอีจะได้เสียงลี ส่วนพยางค์ถัดมาค่ะ จะทีนี้ลองดูนะ จะมีตัวพยัญชนะสองตัว เป็นตัว B และตัว R ตัว B ก็จะเทียบเท่าได้กับตัวบอใบไม้ R ก็จะเทียบเท่าได้กับตัวรอเรือ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับตัวอักษรควบกล้ำในภาษาไทยเลยค่ะ เทียบได้กับตัวบอใบไม้รอเรือ หรือจะออกเสียงเป็นบรึบรึเพราะฉะนั้นตัวบรึเมื่อออกเสียงผสมกับสระโอ ก็เลยออกเสียงได้เสียงว่าโบรโบรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอาทั้งสองพยางค์มารวมกันเป็นหนึ่งคำจะออกได้ว่า libro libro ทีนี้ดูที่เส้นสีเขียวสิคะ อยู่ที่คำว่าลีใช่ไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นตัวลีเนี่ยแหละค่ะจะเป็นตัวที่จะต้องลงเสียงหนัก เพราะฉะนั้นการออกเสียงลีจะต้องออกเสียงเป็นเหมือนกับมีไม้ตรีอยู่ด้านบน จากลีจึงอาอ่านออกเสียงเป็นลีนะคะ เพราะฉะนั้นจึงอ่านได้เป็น libro อีกครั้งนะคะ libro สำหรับคำนี้น้องๆทุกคนต้องเจอกันแน่นอน แปลว่าหนังสือค่ะ เอาละค่ะ มาดูคำที่สองกันเลยเนาะคำนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดกันดูดีกว่าเนาะ เป็นตัว M M E M จะเทียบเท่าได้กับตัวมอม้าใช่ไหมคะ มอม้าบวกกับเสียงสระเอ จะได้ออกเป็นเสียงเม พยางค์ถัดมาค่ะ ตัว S S กับ R S เนี่ยเขาจะออกเสียงเหมือนตัวสอเสือนะคะสอเสือหรือว่าซอโซ่ก็ได้ ทีนี้เมื่อรวมกันแล้วจะได้เสียงเป็นสา เพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่านรวมกันค่ะ จะได้ออกเป็นเสียงที่ว่าเมซาทีนี้เช่นเดียวกันดูสิคะว่าลงเสียงหนักที่ไหนเอ่ย ลงเสียงหนักที่ตัวเมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะ ออกเสียงให้สูงเหมือนเป็นเสียงของไม้ตรี เพราะฉะนั้นจากเสียงเมกลายเป็นเสียงเม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองออกเสียงไปพร้อมๆกันอีกทีนะคะ เป็นเมซาอีกทีนะคะ เมซาสำหรับคำนี้ต้องเจอกันอย่างแน่นอนค่ะ แปลว่าโต๊ะอ่าคำศัพท์คำนี้เนี่ยจำกันให้แม่นเลยนะ ต่อไปค่ะคำที่สามแล้วค่ะ สำหรับคำที่สามนี่นะคะ เดี๋ยวเราลองสะกดกันดูเนาะคำนี้ง่ายมากเลยค่ะ N A เสียงตัว N ก็จะเทียบเท่ากับเสียงตัวนอหนูใช่ไหมคะ นอหนูบวกกับเสียงสระอาจะออกเป็นนา ตัวถัดมาค่ะ พยางค์ถัดมา d a d จะเทียบเท่าได้กับตัวดอเด็ก d a จะได้เสียงดา รวมเป็น nada คำนี้ง่ายมากเลยนะ ลงเสียงหนักที่ไหนคะ ลงเสียงหนักที่ตัวนา เพราะฉะนั้นจากเสียงนาจะออกเสียงเป็นเสียงไม้ตรีกลายเป็นนา เพราะฉะนั้นลองออกเสียงกันอีกทีนะคะ ได้เป็นเสียงนาดา อีกทีนะคะ นาดาคำนี้ก็เช่นกันค่ะ ได้ยินบ่อยเลย มีหลายความหมายนะคะ ขึ้นอยู่กับการประกอบในโครงสร้างของประโยคด้วยนะคะเอ่ออาจจะหมายถึงว่าไม่เป็นไร หรืออาจจะบอกว่าไม่มีอะไรเลยก็ได้ค่ะ อย่าเพิ่งเป็นกังวลในเรื่องของความหมายนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวจากประสบการณ์ในการเรียนจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้มาถึงหน้านี้กันแล้ว อ้าว ถ้าอย่างนั้นเราลองมาทบทวนพร้อมกันอีกทีนะคะ เริ่มต้นจากแถวแรกเลยค่ะ จากบนลงล่างเลยนะ โบดา โบดา ดูรา ดูรา ฟีนา ฟีนา แถวต่อมาเลยค่ะ libro libro mesa mesa และคำสุดท้ายนะคะ nada nada เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับบทเรียนของเราในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นเรียนภาษาสเปนกันนะคะ หากชอบคลิปของพี่ๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันให้เพื่อนๆได้สนุกและเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ที่ La Casa del Español for Thai ภาษาสเปนเรียนง่ายด้วยตัวเองค่ะ สามารถติดตามรับชมกันได้นะคะ ทั้งทาง YouTube Facebook Fanpage Instagram ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจพี่ๆด้วยนะคะ หากมีข้อติชมเสนอแนะประการใดสามารถแนะนำพี่ๆมาได้ทางช่องทางติดต่อสื่อสารต่างๆ ที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดพี่ๆขอน้อมรับไว้เพื่อปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Muchas gracias แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ